สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 11 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาน เป็นการพบกันระหว่างเอลฟ์บอร์กอันดับที่ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอเลโบอันดับที่ 16 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 22:30 น.นะครับ และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับอยู่ที่ราคาในภาพรวมนั้นอยู่ในหน้าของบอลต่อที่เหนือกว่า โดยราคาที่เปิดมานั้นเจ้ายังไม่ได้มั่นใจว่าจะทำได้ถึง 2 ประตูหรือไม่ แต่ในปัจจุบันนั้นราคาพูขยับมาในทิศทางที่เจ้ามั่นใจว่าเกมในวันนี้นะครับบอลต่ออย่างเอฟบอกจะสามารถเอาชนะเรทราคาที่บังคับจะต้องยิงถึง 2 ประตูได้อีกด้วยสถิติในการเจอกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกมมี 2 ประตู 8 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 6 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 7 เกม เป็นเจ้าบ้านเอฟบอกนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของเอฟบอกทั้งหมด 6 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 เกม มี 2 ประตู 4 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 2 เกม มาดูฟอร์มส่วนตัวกันบ้างนะครับ 10 เกมล่าสุดเอฟบอกมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตู 5 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 10 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 11 ประตู ส่วนทีมเยือนโอเลโบนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 เกม มี 2 ประตู 6 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้เพียงแค่ 5 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง 21 ประตู เจ้าบ้านเอลบอกนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 2 แพ้ 3 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม และนัดล่าสุดนั้นเอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยสกอร์ 0 ประตูต่อ 1 ส่วนทีมเยือนโอเลโบนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับ โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปเพียงแค่ 3 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับคู่แข่งมาด้วยสกอร์ 0 ประตูต่อ 3 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเอลบอกเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นยังไม่ใช่ราคาที่บอกว่าวันนี้เอฟบอกจะยิงเอาชนะเรทราคา แต่ราคาในภาพรวมของราคาเปิดนั้นเป็นการเปิดมาในแบบที่เจ้านั้นขอลุ้นประตูที่ 2 เพราะราคาทั้งหมดอยู่ในหน้าของบอลต่อนะครับ ส่วนราคาในปัจจุบันก็กำลังขยับมาในทิศทางที่เจ้านั้นไม่ได้มองว่าบอลต่ออย่างเอฟบอกจะยิงถึงหรือไม่ เป็นตอนนี้โอกาสของเจ้าบ้านเอฟบอกเจ้ามองว่ามีแล้วแน่ๆ 2 ประตูนะครับ และราคาทั้งหมดจะเป็นแบบใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านเอฟบอกเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 1.11 ให้เอฟบอก จ่ายน้ำ 0.79 ให้โอเลโบ ราคาพูตอนเปิดถ้า F บอกชนะจ่าย 1.44 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ถ้าโอเลโบชนะจ่าย 6.50 จากราคาเปิด 1.44 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 1.11 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะชนะเรทราคาไปได้ครับ ราคาพู 1.44 ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะเอาชนะเรทราคาลูกควบลูกครึ่ง แต่ราคาในภาพรวมนั้นยังถือว่าเป็นราคาบอลที่อยู่ในหน้าของบอลต่อที่เหนือกว่า โดยราคาพูเสมอเต็มเวลา 4.50 เป็นราคาพูเสมอที่สามารถลุ้นประตูที่ 2 ได้อีกด้วย และราคาพูเสมอที่ลุ้นประตูที่ 2 นั้นมีที่มาจากราคาพูชนะของบอลรองอย่างโอเลโบที่จ่าย 6.50 ก็อยู่ในเรทที่เสียเปรียบมากนะครับ และโอกาสที่จะแพ้ในเกมนี้มีสูงนี่คือราคาเปิด ปัจจุบันยังคงให้ F บอกเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.84 ให้ F บอกจ่ายน้ำ 1.06 ให้โอเลโบ ราคาพูรอบนี้ถ้า F บอกชนะจ่าย 1.36 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.75 ถ้าโอเลโบชนะจ่าย 8.00 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.36 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.84 นั้น เป็นราคาที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาในเรทนี้ไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันมีการปรับราคาพูใหม่ จากเดิมในตอนเปิดราคาพูชนะของบอลต่ออย่างเจ้าบ้าน F บอกยังไม่อยู่ในเรทที่จะมีประตูที่ 2 แต่ในปัจจุบันนั้นราคาพูขยับมาที่ 1.36 เป็นราคาพูที่ใกล้เคียงที่จะสามารถเอาชนะเรทราคาที่ต่อกันที่ลูกควบลูกครึ่งได้ เมื่อราคาพูของบอลต่อขยับมาใกล้เคียงที่จะเอาชนะเรทราคาพูเสมอเต็มเวลาในรอบนี้ก็ขยับเช่นกันนะครับ โดยจ่ายที่ 4.75 ก็เป็นราคาพูที่บอกว่าเกมในวันนี้จะมีแล้วอย่างน้อย 2 ประตูนะครับ ดังนั้นแล้วราคาพูชนะของบอลต่อขยับใกล้เรทโดยมีราคาพูเสมอเต็มเวลาสนับสนุนแบบนี้ทำให้เราเชื่อได้เลยว่า เกมในวันนี้นะครับจากราคาเปิดจนถึงปัจจุบันเป็นบอลที่อยู่ในหน้าของบอลต่อที่จะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ทีมเยือน และจะสามารถเอาชนะไปได้ในเกมนี้ รวมทั้งมีโอกาสที่จะเอาชนะเรทราคาที่บังคับจะต้องยิงถึง 2 ลูก เจ้าบอกว่ามีโอกาสนะครับ วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากบอลต่อครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกเอลบอก ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ